ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรเยอะ แล้วมันก็มีสิ่งคุ้มครองเยอะวิญญาณผมอยู่นอกตัวผมวิญญาณกลับเข้ามาในตัวไม่ได้
ตอนนั้นแหละพี่คิดว่าคุณตายแล้ว
ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรเยอะ แล้วมันก็มีสิ่งคุ้มครองเยอะมี คนที่เขารู้เรื่องนะฮะเขาเคยบอกผมว่าชาติก่อนๆเนี่ยคุณวานทำอะไรไม่ดีไว้เยอะนะฮะ
แต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนคุ้มครองด้วย
ใช่ครับ
เพราะเขาคงมีอะไรดีๆที่ผ่านมา
ใช่ครับ
มันมีหลายๆเรื่องที่คนแบบติดตามคุณมาโดยตลอดแล้วเขาก็บอกโหปลาวาฬนี่ก้าวชีวิต ตอนนั้นน่ะพี่คิดว่าคุณตายแล้ว
ฮะ
แล้วพี่ก็ ทำใจหนักมากว่าโอ้โหน้องเราวันนั้น จะไม่อยู่แล้ว
วิญญาณผมอยู่นอกตัวผม วิญญาณกลับเข้ามาในตัวไม่ได้คือผมฝันเลยพี่ว่าเนี่ยผมจะกลับไปที่เกาะนู้นน่ะซึ่งมันเป็นบ้านแต่มันกลับไม่ได้ จะเช่าเรือก็เดี๋ยวเรือเสียบ้างเดี๋ยวน้ำแรงบ้างเดี๋ยวพายุเข้าบ้างอะไรเงี้ยตอนหลังผมบอกเอ้ยเดี๋ยวกูว่ายดีกว่าแล้วผมก็ว่ายกลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วจำได้
ฮะ